สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สวัสดีนะคะ เจอกันเช้านี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมนะคะ เจอกันวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 นะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ อากาศกำลังดีนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเซลจะพาลูกค้ามาชมนะคะ รถ 50 แรง 3 ค่าย 3 สีนะคะ รถ 50 แรง 3 ค่าย 3 สีนะคะอิเซกิยันมาคูโบต้านะคะอิเซกิยันมาคูโบต้านะคะ คันแรกเลยนะคะ เป็นยันมา51 แรงนะคะ คันนี้ยันมา EF 514T นะคะ ตัวนี้ยันมา51 แรงนะคะ ขนาดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ขนาดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คันนี้รถจดทะเบียนใช้งานปี 62 นะคะ ราคาอยู่ที่ 360,000 บาทนะคะ ยันมาคันนี้นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นใบด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ อ่ะคันต่อไปนะคะ คันนี้จะเป็นอิเซกินะคะอิเซกิ NT 554นะคะอิเซกิ NT 554 รถแทรกเตอร์ขนาด 54 แรงม้านะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะคันใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ NT 554 นะคะ ก็จะขนาด 54 แรงม้านะคะ ตัวนี้ถ้าเทียบขนาดแล้วนะคะ 3 คันนะคะ ขนาด 50 แรงตัวอิเซกิจะตัวใหญ่กว่าคันอื่นเลยนะคะ ล้อก็จะหน้ากว้างนะคะอ่ะดูได้เลยนะคะ ยางจะกว้างหน้ากว้างกว่านะคะ แล้วก็จะยางขนาดใหญ่กว่านะคะ สำหรับคันนี้นะคะ อิเซกิ NT 554 นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 2565 นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 65 นะคะ ราคาอยู่ที่ 425,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ใบด้านหน้าแล้วก็ผานทวนหลังนะคะอ่ะคันต่อไปนะคะ คันต่อไปเป็นคูโบต้านะคะ คูโบต้ารุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะคะ L5018SP นะคะ คูโบต้า L5018SP นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 2564 นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 2564 นะคะ ราคาอยู่ที่ 545,000 บาทนะคะ คันนี้ 545,000 บาทนะคะอ่ะถ้าเทียบขนาดนะคะ ขนาดยางนะคะ ขนาดตัวรถแล้วก็ขนาดแรงม้านะคะ ทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ จะเป็นอิเซกินะคะอิเซกิ NT 554 จะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ NT 554 จะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ ใช้งานในงานสวนงานไร่นี่คือเหมาะมากๆเลยนะคะ เทียบขนาดดูแล้วตัวสีฟ้าอิเซกิจะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ รองลงมาก็จะเป็นยันมา51 แรง แล้วก็เป็นคูโบต้า 50 แรงนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก็จะอยู่ที่ความชอบของลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าถามถึงการใช้งานนะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเข้ามาทดลองขับทดลองเครื่องนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่แทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ 0942640798 ค่ะ 0942640798 ค่ะ 0858529515 นะคะ 0858529515 นะคะ ชอบคันไหนชอบรุ่นไหนชอบยี่ห้อไหนก็เข้ามาทดลองขับก่อนได้เลยค่ะ